เดี๋ยวมาดูผลประกอบการอีกหนึ่งบริษัทนั่นก็คือในส่วนของ Millennium Group Corporation Asia หรือว่า MGC ดูตัวเลขล่าสุดนี้ถือว่าโดดเด่นมากนะครับ เปิดเผยโดยดร.สันทวุฒิธรรมชวนวิริยะ CEO ของกลุ่ม MGC ก็ระบุนะฮะตัวกำไรสุทธิเนี่ยอยู่ที่ 253 ล้านบาทก็เติบโตขึ้นมาถึง 2,526% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิเพียง 10 ล้านบาท และเติบโตนะฮะต่อเนื่อง 370% จากไตรมาสก่อนหน้าคือไตรมาส 2 ของปีนี้ สาเหตุเนี่ยเป็นผลมาจากหนึ่งนะฮะคือมีส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วมทางอ้อม Neo Mobility Asia ที่เริ่มมีการส่งมอบรถยนต์ตั้งแต่ช่วงไตรมาส 4 ของปี 67 ที่ผ่านมา และรับรู้กำไรนะฮะในช่วงปีนี้มาจนถึงเดือนกรกฎาคม รวมถึงผลการดำเนินงานของกลุ่มธุรกิจจำหน่ายรถยนต์นะฮะตรงนี้ก็มีการขยายตัวเพิ่มขึ้น 2 นะฮะสาเหตุก็มาจากการร่วมค้าทางตรงในตัว Alpha X ที่ต้องถือว่ามีตัวเลขที่ดีขึ้นนะฮะจากการเติบโตของรายได้ ในธุรกิจ Wealth Lending กับลูกค้ากลุ่มมั่งคั่ง และสามารถควบคุมต้นทุนการดำเนินงานได้ตามแผนที่วางเอาไว้ แล้วก็เรื่องที่ 3 ปัจจัยที่ 3 นี่ก็เป็นผลการดำเนินงานของบริษัทร่วมทางตรง คือตัว Howden Maxi นะฮะที่ปรับตัวสูงขึ้น Howden Maxi นี่ทำประกันหรือเปล่า
ใช่ใช่เป็นประกัน
ประกันรถยนต์นะ
ประกันรถยนต์นะครับ
ขณะที่ตัว Alpha X เนี่ยก็เป็นธุรกิจเป็นกิจการที่
ครับ อือฮึ
ร่วมทุนกัน
ใช่
ระหว่าง MGC กับ SCBX
ใช่แล้วนะครับ
ปล่อยกู้สินเชื่อ
อือฮึ
มั่งคั่ง
มั่งคั่ง
ถูกไหมฮะ
ใช่ ก็เป็น
ก็ทั้งจะเอาไปซื้อรถหรู
อ่า
ไปซื้อเรือ
ครับ
ไปซื้อเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
ใช่
ก็ได้หรือจะลักษณะว่าใครมีเครื่องบินเจ็ตอยู่
อือฮึ ครับ
จะเอามาขายฝาก
ก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกันนะครับอือฮึ
รถหรูเอามาขายฝากก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกันนะครับ
อันนี้คือการดำเนินธุรกิจของ Alpha X ซึ่งก็ดูแล้วเนี่ย
อือฮึ
เริ่มจะ มีเนื้อมีหนัง
นี่เนี่ยไม่น่าใช่
มากขึ้นนะ
ใช่ใช่นะครับแล้วก็ถ้าดูจากไตรมาส3เนี่ยรายได้เนี่ยโตต้อง 26% นะ 5,859 ล้านบาทนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ย 4,530 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ในแง่ของ 9 เดือนแรกของปีนี้ครับกำไรสุทธินะครับ362 ล้านบาทอันนี้ก็เติบโต 619% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 50 ล้านบาทนะครับแล้วก็มีรายได้รวมนะครับ 14,600 669 ล้านบาทก็เติบโตประมาณสัก 2% นะครับเมื่อเทียบกับ 9 เดือนแรกของปีที่แล้วเนี่ยเขามีรายได้รวมอยู่ที่ 14,357 ล้านบาทก็ถือว่าถ้าดูในแง่ของ 9 เดือนนะครับรายได้โต 2% แต่กำไรโตถึง 600 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็เรียกว่าในเชิงของความสามารถในการทำกำไรในงวด 9 เดือนแรกนี่ก็ถือว่าเห็นมีชัดเจนนะครับจาก 50 ล้านนะครับไปเป็น 362 ล้านบาทในงวดของ 9 เดือนนะครับแล้วก็มีการประเมินอีกครับว่าไตรมาส 4 ของปีนี้นะครับก็คาดว่าจะเป็นไตรมาสที่ทำผลงานได้ดีที่สุดของปี 2018 เลยนะครับจากปัจจัยเรื่องฤดูกาลนะครับไม่ว่าจะเป็นงานมอเตอร์เอ็กซ์โปนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวาคมนี้นะครับรวมถึงการส่งมอบรุ่นใหม่รถยนต์รุ่นใหม่นะครับภายใต้ยอดขายรถและก็เรือรอส่งมอบนะครับที่เรียกเป็น backlog นะฮะก็รวมณวันที่ 12 พฤศจิกายนที่ผ่านมารวมทั้งสิ้น 634 คันนะครับก็อาทิเช่นโรลส์รอยเนี่ย7คัน BMW เนี่ย135 คันนะครับแล้วก็ยังมีอื่นๆอีกครับ Harley Davidson อีก 44 คัน X เผิง 129 คัน Zeekr 91 คัน แล้วก็เรืออีก 1 ลำนะครับอันนี้ก็จะเป็น backlog ที่รอรับรู้ในช่วงของไตรมาส 4 ของปีนี้นะครับ
เรือนี้คือตัวของคริสคราฟนะฮะที่เป็น
ครับ
สปีดโบ๊ทไฮโซ
อ๋อสปีดโบ๊ทไฮโซด้วยนะต้องไปไฮโซด้วย
ก็เขาไว้ใช้เล่นกันในแม่น้ำคือมันก็เป็นถ้าเปรียบเทียบเนี่ย
อืม ครับ
มันก็เหมือนรถสปอร์ตธรรมดากับพวก
อืมครับ
เฟอร์รารี่พวกแมคลาเรน
อ๋อ อ่าอ่าอ่าใช่ใช่อ่าอ่าครับ
อะไรพวกนี้นะฮะ ก็เป็นสปีดโบ๊ทไฮโซก็เรียกง่ายๆอย่างนั้นละกัน
อืม อ่าอ่าใช่นะครับ
ก็โดยสรุปเนี่ยก็ถือว่ากลุ่มของ MGC นะฮะก็กลับเข้าสู่ช่วงการเติบโตด้วยโครงสร้าง
ครับ
ใหม่ทางธุรกิจ
อืม ครับ
ที่ก็ได้รับแรงสนับสนุนนะฮะมาจากความเป็นผู้นำในตลาดพรีเมียม รวมถึงนะฮะในเรื่องของเมกะเทรนด์อย่างตัว EV เนี่ยก็เริ่มเข้ามาเป็น เนื้อเป็นหนัง
ครับ
นะให้กับกลุ่มมากยิ่งขึ้น
อืม
ซึ่งแน่นอนนะฮะในโมเดลธุรกิจที่เป็นลักษณะ Multi Engine เนี่ยก็ถือเป็นรากฐานสำคัญของการเติบโตอย่างต่อเนื่องในช่วงของปีหน้าด้วย พร้อมกันนี้ที่ประชุมคณะกรรมการของ MGC นะฮะ ควบคู่ไปกับการอนุมัติงบการเงิน มีการประกาศจ่ายเงินปันผลนะฮะ156 ล้านบาท ก็คิดเป็น อัตราจ่ายต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ14 สตางค์ กำหนดขึ้นเครื่องหมาย XD นะฮะหรือไม่ได้รับสิทธิ์ปันผล วันที่ 27 พฤศจิกายน ที่จะถึงนี้
ครับ
และกำหนดจ่ายเงินปันผลคือ 12 ธันวาคม นอกจากนี้นะฮะที่ประชุมคณะกรรมการในคราเดียวกันเนี่ย มีมติอนุมัติการจำหน่ายหุ้นที่ซื้อหุ้นคืน เพื่อบริหารทางการเงินของบริษัทเป็นจำนวนทั้งสิ้น 6,200,000 หุ้น ก็จะเป็นการจำหน่ายในตลาดหลักทรัพย์ นะฮะโดยมีกำหนดระยะเวลาคือนับตั้งแต่วันที่ 17 ธันวาคมที่จะถึงไปถึง 17 กันยายนปี 71 ซึ่งหากครบระยะเวลาการจำหน่ายหุ้นที่ซื้อคืนแล้วเนี่ย บริษัทจะ หากไม่สามารถจำหน่ายหุ้นที่ซื้อคืนได้ทั้งหมดก็จะมีการนำไปลดทุน ที่ชำระแล้วนะฮะ
อือฮึ
ซึ่งก็อันนี้ถือว่าเป็นขั้นตอนตามกฎหมายนะ
ตามกฎหมายตามกฎหมาย
ที่เมื่อมีการทำ Treasury Stock แล้วเนี่ย
ครับ
เมื่อถึงกำหนดเวลาก็ต้องมีการ
อือฮึ
ขายคืน
ขายคืน
แต่ไอการขายคืนเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขอีกเนื่องจากว่าราคามันมักจะสูงกว่าราคาที่เป็นอยู่บนกระดาน
ใช่
ฉะนั้นไอการขายคืนในทางปฏิบัติมันก็มักจะไม่ค่อยสำเร็จ
ครับ ไม่ค่อยสำเร็จใช่ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ แล้วมันก็จะลงเอยด้วยการที่บริษัทก็จะนำเอาหุ้นเหล่านั้นเนี่ยไปตัดลดทุนในท้ายที่สุด
อือฮึ อาใช่
ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยหุ้นที่ซื้อคืนมาแล้วก็เป็นหุ้นที่
อือฮึ
เรียกว่าไม่ได้รับสิทธิ์
อือฮึ
ในเรื่องของเงินปันผล
ใช่ใช่
มันหายไปตั้งแต่วันแรกแล้ว
ใช่
ถูกไหมฮะก็แปลว่าตัวหารกำไรเนี่ยมันลดลง
ครับ อืม
นะแล้วก็เดี๋ยวพอสุดท้ายเมื่อมีการนำไปตัดลดทุนนั่นก็คือหายไปถาวรเลย
เออใช่หายไปถาวรเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ตัวของอัตราในแง่ของทั้ง EPS อะไรต่างๆก็จะชัดเจนนะก็หายไปตามสัดส่วนที่มีการลดทุนไปนะครับ